สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Namtharn Channel ตอนนี้น้องน้ำอยู่ที่ร้านนมหน้าฟาร์ม โคนมบ้านเนินดินแดงนะคะ ซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ค่ะ เดี๋ยวน้องน้ำจะพาเพื่อนๆมากินของอร่อยๆกันนะคะ ไปกันเลย ร้านนมหน้าฟาร์ม วิสาหกิจชุมชนโคนมบ้านเนินดินแดง ตั้งอยู่ที่บ้านเนินดินแดง ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อยู่ริมถนนเพชรเกษม ขาขึ้นกรุงเทพ ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 330 ถึง 329 ค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนมีวัวตัวใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยนะคะ บ่อปลาก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ เป็นปลาคาร์ฟนะคะ ไปกันเลย ตรงนู้นนะคะก็จะมีโต๊ะด้วยนะคะ โต๊ะไว้นั่งกินข้างนอก แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินด้านในนะคะ เป็นของร้านไอศครีมนะคะ ก่อนอื่นที่จะเข้านะคะ ต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อน นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นร้านไอศครีม ซึ่งตอนนี้ร้านไอศครีมปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะพาเพื่อนๆไปดูอีกร้านหนึงค่ะ ไปกันเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นร้านน้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ตามมา สวัสดีค่ะ
ร้านนมหน้าฟาร์ม มีเมนูที่ทำมาจากนมโคแท้ๆ ให้เราได้เลือกชิมมากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอานมสดคาราเมลหวานน้อยหนึ่งที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้องน้ำจะไปหาที่นั่งรอนะคะ ร้านนมหน้าฟาร์มนะคะ ก็จะมีกาแฟ น้ำผลไม้แล้วก็นมสดนะคะ มีชาด้วยค่ะ นอกจากมีเครื่องดื่มแล้วนะคะ ก็จะมีขนมจีบ ซาลาเปา เค้ก พุดดิ้งนะคะ แล้วก็จะมีขนมเปี๊ยะด้วยค่ะ เลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวน้องนับไปนั่งรอก่อนค่ะ น้องน้ำได้นมสดคาราเมลแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องน้ำไปนั่งกินค่ะ น้องน้ำลืมบอกนะคะ ว่าซาลาเปาทำมาจากนมสดค่ะ ไปนั่งกันเลย น้องน้ำค่ะ พี่คะซาลาเปานี่ทำมาจากอะไรเหรอคะ
ซาลาเปาจะทำมาจากนมสดอะค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้ซาลาเปาแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันค่ะ กินกันเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินซาลาเปากันเลยนะคะ อุ๊ย อร่อยมากๆเลยค่ะ เอาไปเลย2นิ้วโป้งปิ้ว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  เยี่ยม แป้งซาลาเปานะคะทำมาจากนมนุ่มมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นอกจากจะมีเครื่องดื่มแล้ว ที่ร้านยังมีไอศครีมที่ทำจากนมสดด้วยนะคะ ราคาถ้วยละแค่ 20 บาทเองค่ะ วันนี้ที่ร้านไอศครีมปิดนะคะ แต่ว่าพี่เจ้าของร้านใจดีให้น้องน้ำชิมค่ะ เดี๋ยวน้องน้ำจะลองชิมเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หวานนุ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆ เยี่ยม นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ หวานหวานแบบอันนี้มากเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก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 เลยค่ะทุกคน เอาไปเลย2นิ้วโป้งปิ้ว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 
บริเวณร้านมีการจัดสวนได้สวยงามมากเลยค่ะ สามารถเป็นจุดพักรถพักคนสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคนมบ้านเนินดินแดง ได้นำน้ำนมที่ได้มาจากสมาชิกนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆที่เดินทางผ่านมาบริเวณนี้ น้องน้ำแนะนำให้แวะร้านนมหน้าฟาร์มกันนะคะ เพื่อนๆจะได้ชิมผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมโคแท้ๆ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
วันนี้น้องน้ำได้พาเพื่อนๆ มาชิมผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมโคแท้ จากร้านนมหน้าฟาร์ม วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ บ้านเนินดินแดง ที่มีคุณภาพดี อร่อย และราคาถูกมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำนะคะ น้องน้ำเชิญชวนเพื่อนๆมาอุดหนุนที่นี่กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย